การเล่น Poppy Playtime แบบเร็วที่สุดในโลก เรามาดูกันว่าผมจะจบเกมนี้ได้ภายในเวลากี่นาทีนะฮะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Poppy Playtime Chapter ที่ 3 กันเช่นเคยนะฮะ แต่ว่าคลิปนี้ผมทำมาเป็นคลิปพิเศษก็คือการเล่น Poppy Playtime แบบเร็วที่สุดในโลก เรามาดูกันว่าผมจะจบเกมนี้ได้ภายในเวลากี่นาทีนะฮะ ไปแบบไวๆนะครับ นี่ครับเจ้า Catnap ทำการจับเราเตรียมโยนลงท่อบดขยะ อะละเดี๋ยวเราจะต้องหันไปมองหน้ามันหนึ่งที ก็ถ้าเธอชอบคลิปนี้นะฮะ เหมือนเดิมสวัสดีจ้ะลาก่อย อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กันด้วย แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON อย่าลืมเอ้ยทำไมมันเด้งอย่างนี้วะ กด sub กดกระดิ่งคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ปกติมันลงมามันไม่ได้บีบเลยไม่ใช่เหรอทำไมรอบนี้มันบีบเลยวะ นี่นะฮะ เอ้าไม่โดนอีก เอาละเราเตรียมปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะฮะ เราจะทำการจับเวลาด้วยนะครับ เพื่อให้มันผ่านไปให้เร็วที่สุดนะฮะ มาอันนี้เดี๋ยวรอมันโยกขึ้นมาก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะต้องกระโดดผ่านไปแบบทีเดียวเลยนะฮะ แบบว่องไว มาครับ ไปครับทำเวลาครับทำเวลาครับ โอ้ยย่อย่อย่อ โอเคเปิดประตูแบบรีโมท ยื่นมือไปเปิด ยื่นมือไปเปิดอีกอันนึง ไป เอาละทีนี้เดี๋ยวเรารอจังหวะนิดนึงนะ ตรงนี้ถ้าเกิดเรากระโดดไปนี่มีสิทธิ์ตายสูง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะยอมเสียเวลาตรงนี้นิดหนึ่ง เอาละฮะ โดดมาตรงนี้แล้วก็รอจังหวะอีกสักหน่อย เพราะว่าตุยแน่ๆตรงนี้ รอขึ้นมาโดดไปเลย ไปแบบเร็วไปแบบเร็วไปแบบเร็ว เอาละเฮ้ยไอ้อ้วนหนีไปไหนไอ้อ้วนมันปีนขึ้นไปแล้วนะฮะ ไอ้อ้วนตุยนุ้ยของเรา มาครับกระโดดไป ทุกคนเห็นช่องด้านขวาปะ ผมอยากกระโดดไปมากเลย <laughs> ไปไม่ได้วะโอ๊ยชิปเป่งแล้วเดี๋ยวนะทำไมมันติดอยู่ตรงนี้วะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปได้ปะโอเคเฮ้ยไปได้ไปได้ แต่ผมอยากเข้าไปในนั้นมากเลย อ่ะเสียเวลาพอละไปต่อดีกว่า ย่อย่อ เอาละครับนี่ฮะลงมาข้างล่างต่อไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ยลืมละ ต่อไปก็เอ้ยผิดทางผิดทาง อันนั้นเหรอทำไมเปิดไม่ได้วะอ๋อนี่ด้านซ้าย โอเคเราก็มาถึงห้องพักของเจ้า Catnap แล้ว ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ว่าเราใส่แบตเตอรี่ก่อนหนึ่งก้อนแล้วก็เอาอีกก้อนหนึ่งนะแต่ผมขอดูรอบๆนิดนึง น่าจะไม่มีอะไรงั้นเดี๋ยวเราไปเอาอีกแบตเตอรี่เลยกันในห้องน้ำ แล้วก็นี่ฮะกดมือไป แบบเร็วๆหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครยังไม่ได้ดูที่ผมเล่นเต็มก็อย่าลืมไปย้อนดูกันสนุกสนานเอาไฟฟ้าก่อนปุ๊บ โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้า รีบรีบรีบเปิดประตูเปิดประตูรับโทรศัพท์ฮึบ อย่างรวดเร็ว
Can you hear me?
ได้ยินฉันไหม
Lost.
นายดูเหมือนหลงนะ
Die. So,
ฉันไม่อยากให้นายตายเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เขาปล่อยไอ้พลัง energy กล่องลงมาเป็นยังไง
Boom! You can use that battery
เฮ้ยไม่เห็นมันไหลมาตามท่อเลยเอ้าแล้วทำไมหยิบไม่ได้วะเอ้า หยิบไม่ได้ด้วย อ่ะเปิดประตูไป
Whoa!
แต่ว่าเมื่อกี้ตัวกล่อง Energy มันมาแบบตลกดีเนาะ
Catnap found you.
อยู่ดีๆก็โผล่มาแบบจะเอ๋เลย
I know you're probably mad at Poppy for not letting you escape,
นี่ กระโดดมาทางลัดนะ ฮะ แบบเร็วๆไปแบบไวๆ
but she needs you.
ไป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 
We need you.
ไปแบบเร่งด่วน
Are our mission.
เฮ้ย กดผิดมันต้องอันนั้นก่อนกดผิดอัน
Together, we can save a lot of people,
โอเคเอาพลังงานไฟฟ้าแล้วก็ค่อยแตะมือนะ
including you.
โอเคประตูเปิด
Playcare is straight ahead.
แล้วเราก็จะไปขึ้นกระเช้าได้นะฮะ
Catnap, one of the smiling critters.
ใช้เวลามากี่นาทีแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ3นาที
There used to be
สับคันโยกก่อน
8 of them, I think.
ซ้ายขวาเพื่อ เปิดประตูนะฮะแล้วก็พุ่งไปเลย
Now it's just him. Playcare is his church.
<laughs> มันยัง
Hunting.
คุยกับเราไม่จบเลยเรามาถึงกระเช้าละไปเลยฮะไม่รอช้าด่วนๆ เอาละฮะระหว่างตรงนี้เราก็ ดูกระเช้าไหลไป จากคำแนะนำของเอเลียนลัดวิดนะครับ ทีนี้ระหว่างนี้ผมก็จะอธิบายให้ฟังมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เราสามารถ เขาเหมือนเล่นกลิชของเกมได้ทำให้เราไปทางลัดได้นะฮะดังนั้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไหลไปตามกระเช้าเขาไปก่อน ซึ่งเดี๋ยวเราจะผ่านไปพร้อมๆกันนะครับในแต่ละส่วนนะจะเป็นการจบเกม Poppy Playtime ภาคที่3แบบเร็วที่สุดในโลก นี่ใกล้ละใกล้ละตอนนี้เราก็ดูวิวไปก่อน แล้วก็ฟังเสียงอันหล่อเหลาของเจ้าเอลเลียตลัดวิด ทุกคนเห็นช่องสีแดงๆป่ะแถวๆนั้นแหละที่เราสามารถกระโดดออกจากกระเช้าได้นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เอาว่ะ แต่ว่าผมชอบเกมนี้มากเลยนะเขาทำดีมากเลย แต่ตอนที่ผมเจอว่ามันมีบั๊กเกมเนี่ยแบบแปลกใจมากมันสามารถจบเกมได้ภายในเวลาไม่ถึง20นาที เดี๋ยวจะดูว่านี่ผมสามารถจบให้ทุกคนดูได้ภายในกี่นาทีนะฮะ ใกล้ละใกล้ละ มา เตรียมนี่ผมถอยติดหลังกระเช้าละเตรียมกระโดดเตรียมกระโดด เอาละเริ่มละเริ่มละผมกระโดดเลยนะกระโดดชนข้างหลังนี่กระโดดปึ๊บปึ๊บอึ๊กอึ๊กโอ้ยทันไหมเนี่ยโอ้ยหลุดได้ โอ้โหนี่ไงเราล่วงลงมาข้างล่างแล้วนะฮะแล้วทีนี้ไปทางไหนต่อวะเนี่ยขอผมคิดแป๊บหนึ่ง น่าจะตรงนี้เปล่าวะเอากระโดดไปไม่ได้หรือว่ามุมนี้นะอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตรงนี้นะฮะกระโดดลงไปเลยครับอึ๊บโอ้โหเกือบตาย แล้วก็เดินมาตรงนี้กระโดดข้ามมานี่นี่เฮ้ยได้ โอเค เราก็ทำการถอยหลังนะครับตรงนี้ เราก็เดินกลับไปข้างหน้านิดนึงทำเนียนๆเหมือนแบบเราเพิ่งเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ ซึ่งตรงนี้นะฮะมันจะเป็นไอ จุดที่ปล่อยแก๊สอะไอที่ที่เราต้องมาจัดการเรื่องแก๊สนะครับ
Welcome to the gas production zone,
เนี่ย เราข้ามมาถึงจุดนี้ได้ เลยนะฮะ
the beating heart of the whole evil Playcare system.
ทีนี้เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเอา ตัวพลังงาน
All that gas you see coming from the
ไฟฟ้าเลยนะ ตรงนี้ผมต้องมาเก็บเอามือม่วงก่อนนะ
It's called the red smoke.
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เก็บมือม่วงเนี่ย
Right now, it's all headed off to the right.
เราจะไม่สามารถเอาชนะเจ้า Catnap ได้นะฮะ
We need to make that red smoke go left instead.
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ต้อง มาเข้าตรงนี้ เพื่อหยิบมือม่วงนี่
That's how we can get to him.
หยิบมาก่อนโอเค
The machine will probably have a few dumb safeguards for you to work around, but I think you can do it.
นี่ฮะเรา ก็ สามารถเอามือ ม่วงใช้ได้ แล้วนะ แต่ว่า ตรงนี้ครับมันจะมี
I'll call you once it's done.
ถัง บาเรลถังหนึ่งที่เราสามารถบินขึ้นไปข้างบนได้ ผมแบบแปลกใจมากเลยนะตอนที่เขาเจอกันคือแบบเฮ้ยใครเป็นคนเจอวะคือผมก็แอบแปลกใจนะต้องทำให้ถังมันนอนก่อนเราถึงจะบินเกาะถังขึ้นไปได้ แต่ว่าทีเนี้ย คนพัฒนาเกมเขาตั้งใจทำไว้เหรอผมก็แอบแปลกใจนะฮะเดี๋ยวต้องเล็งนิดนึงเล็งนิดนึงเนี่ยมันจะทำให้เราบินได้นะ แต่เราต้องเล็งๆหน่อย ขอจัดทรงแป๊บหนึ่งนะจัด เอามาเฮ้ยได้ละได้ หลุด อีกทีเฮ้ยได้ละ เนี่ยแล้วเราต้องคุมดีๆนะระวังร่วง โอ้แอบคุมยากเนี่ยถึงไหมเนี่ย ต้องไปให้ถึงข้างบนถึงเป้า เฮ้ยเนี่ยถึงโอเคพักตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ เราพักตรงนี้แป๊บหนึ่งโอ้ยติดปล่อยถังแป๊บหนึ่งนะโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราบินขึ้นไปต่อนะฮะ จากตรงนี้ขึ้นไปต่อได้นะ ค่อยๆบินไปเกาะขอบไป อันนี้เหมือนเราขึ้นมาตรงที่แบบขึ้นลิฟต์เพื่อจบเกมตอนสุดท้ายไง เดี๋ยวนะผมอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> ติดเอ้าขึ้นไปไม่ได้แล้วเหรอ ไงต่อ เอ้ยตรงนี้นี่วะเดี๋ยวนะท่อสีเหลืองนี่ไงเนี่ย ถึงแล้ว โอเคเอาถังมาด้วยเผื่อร่วง เดี๋ยวนะแต่ถังเกะกะว่ะนี่ฮะทุกคนตรงนี้คือจุดที่เราขึ้นลิฟต์มาสูงสุดนะ เอาถังบังทางโยนถังลงไปข้างล่างเลย โอเคเรากระโดดมาตรงนี้เลยนะแล้วก็มันน่าจะไปฉากต่อไปได้นี่ไง เท่านี้เราก็เหมือนเราขึ้นลิฟต์มาแล้วนะ นี่มาแล้ว <laughs> นี่ไงเห็นไหมเรามาถึงฉากสุดท้ายโดยที่เราแทบไม่ต้องผ่านเลยครับ แล้วจากนี้ไปเราก็จะต้องทำการเอาชนะเจ้า Catnap เพื่อจบเกมนี้ การจบแบบนี้เขาเลยเรียกว่าเป็นการจบเกมแบบที่เร็วที่สุด เท่าที่ทุกคนสามารถที่จะทำได้นะฮะผมว่าก็เป็นการจบเกมอีกแบบหนึ่งที่ตื่นเต้นดีนะ เป็นการเอาชนะบั๊ก นี่แล้วเราก็แค่ทำการเตรียมผ่านเจ้า Catnap ก็พอ ปล่อยควันเล่นหนึ่งทีเอาถังอันนี้ออกมาด้วย โอเคเริ่มเกมได้ละ พอเราเริ่มใส่ถัง Energy ก้อนแรกก็จะสามารถเริ่มเล่นได้เลยนะครับ มา ทีนี้ผมเริ่มรู้ทริคในการผ่านของ Catnap อันนี้มันผ่านได้ไม่ยากนะฮะ เนี่ยเราแค่คอยมองมันก็พอว่ามันจะมาจากประตูไหนนะฮะ แต่ถ้าเกิดมันยังไม่ได้มาเราก็ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันมีมาจากทางนี้แต่ว่า เราไม่มีมือปืนยิงไฟนะ เนี่ยมันเป็นตัวหลอกนะฮะเรากดพ่นควันไปมันไม่ร้องกรี๊ดนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้มั่งเมื่อกี้เห็นมันมาเตรียมมาละ นี่ไงฝั่งนี้มันมีเสียงมันกรีดนะแสดงว่าเป็นตัวจริง เนี่ยบางทีเป็นตัวหลอกนะ แล้วซึ่งตัวหลอกส่วนใหญ่ชอบอยู่สองฝั่งนี้ด้วยสองฝั่งด้านหลังอะ ใส่ energy ตัวที่2เรียบร้อยเอ้ยตู้ด้านบน ดึงปิดไว้ดึงปิดไว้ ด้านล่างก็มีมาอีกนะฮะ โอเคเดี๋ยวไล่มันกัน ตัวปลอมอีกแล้ว ตัวจริงอยู่ไหนมองหาแป๊บหนึ่งนั่นก็ตัวปลอมนะเห็นไหมมันละลายหายไป มองดีๆนะมองดีๆเนี่ยมันมาฝั่งขวานะครับ แล้วเราก็รีบใช้นี่อันนั้นตัวจริงนะมันกรีดร้องไปละ ผ่านได้ไม่ยากผ่านได้ไม่ยากพอรู้ทริคปุ๊บง่ายเลยนะการเอาชนะเจ้า Catnap นี่ ผมพ่นควันเล่นไป อยู่ไหนอยู่ไหน ใส่ energy อันนึงได้แล้วนะฮะอันที่3แล้วนะ เห็นไหมใกล้จบละ ใกล้ครบ4อันละ โอเค พ่นควันไปเยอะๆพ่นควันไปเยอะๆ นั้นตัวจริงตัวปลอมตัวปลอมนะไอ้นี่ตัวจริงปะเนี่ย โอ้ยกดผิดลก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 นิดนึง ตื่นเต้นตื่นเต้นตั้งสมาธินิดนึง อันนี้ก็ตัวปลอมเหรอ เราไม่มีมือยิงไฟไงเราเลยต้อง กดปล่อยพลังงานไฟฟ้าทุกอันเลยนะฮะ อันนั้นตัวจริงละโดนละ เฮ้ยอันที่4เมื่อไหร่จะเปิด อันที่4มาแล้วมาแล้วเอานี้อันนี้ หยิบมา นี่ฮะใส่ครบ4อันเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็รอมันนับถอยหลังนิดนึงใกล้จบละทุกคนระวังมึนหัวนะผมหันเร็วนิดนึง ใช้เวลาไปกี่นาทีละ จบเกมแบบรวดเร็วที่สุด เท่าที่โลกนี้มีคนจบมา นี่ตัวจริงนะฮะพ่นควันใส่หน้ามันไป ใกล้จบยังใกล้จบยังอีกกี่วิอีกไม่กี่วินะฮะ ดูเวลาอีก20วิ โอเค easy ละตอนนี้แค่มอง ว่ามันจะมาจากฝั่งไหน ยังไม่มีมานะยังไม่มีมา ใกล้ละ อีกแค่5วิเท่านั้น เตรียมยิง ปืนใส่มัน เอ้ยนี่ไงได้ละ จดไป นี่ครับแล้วเราก็ยิงมันเลยนะฮะ เพื่อไม่รอช้าจบเกมอย่างรวดเร็ว ลาก่อนนะเจ้า Catnap สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าได้เห็น2แบบก็คือ 1 การจบเกมโดยใช้บั๊ก <laughs> ใช้ glitch จบแบบเร็วที่สุด ไม่ถึง20นาทีนะผมว่าอันนี้แบบจบไวมาก แล้วก็การเอาชนะ Catnap แบบง่ายที่สุดนะฮะ ไม่ยากนะไม่ยาก แต่ยังไงก็ตามผมว่าฉากนี้โคตรโหด โหดมาก มา ลาก่อนนะ Catnap ไปเป็นหนึ่งในร่างส่วนประกอบของเจ้า The Prototype อีกคนหนึ่งไปเลยไป เอาละฮะทีนี้ก็จบลงแล้วนะเราเอาชนะมันได้ละ แล้วเราก็ไปกันเลย ไปแบบรวดเร็วไม่รอช้าเราลงลิฟต์ไปเลยนะครับ นี่ พอลงลิฟต์ไปเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นฉากจบได้เลยนะฮะเพราะว่ามันก็จะเข้าสู่ตอนที่แบบเราไปคุยกับ Poppy ได้เลย นี่นะฮะ แต่ผมก็แอบลุ้นนะเนี่ยว่าจะไปฉากจบได้หรือเปล่าไหนดูสิ น่าจะได้นะน่ะเห็นปะ ไป มีกล่องน้ำเงินให้เราใส่ด้วยผมลองใส่เล่นนะฮะ เสียเวลานิดนึงผมขอลองหน่อยถ้าใส่ไปแล้วมันแบบกดปุ่มได้หรือเปล่าผมอยากรู้ <laughs> น่าจะไม่มีอะไร โอเคผมไปเลยดีกว่า นี่นะครับ
Oh, good.
เอ้ยนี่ไง ฉากจบแล้ว
You're here.
Poppy คุยกับเราแล้วนะฮะ
You've done it again.
เท่านี้เราก็เป็นฉากจบแล้ว
Impossible.
ไหนๆก็มาฉากจบแล้วเดี๋ยวผม
Just like I knew you would.
ขอขึ้นมาดู Poppy แบบชัดๆหน่อย
Catnap's gone. The red smoke is diverted. Everything is falling into place, thanks to you.
ประมาณว่าเรานี่เก่งมากเลยนะเราสามารถเอาชนะได้ทุก อย่าง
Were to keep going, then
นี่เราปีนขึ้นมาข้างบนได้นะ ครับ
deserve to have the truth.
นี่ไง Poppy มันออกมาจากท่อจริงด้วย เวลาเราอยู่ข้างล่างเรามองไม่ค่อยเห็นนะ
Because of your coworkers.
เราเห็นแค่ว่า Poppy มันพูดมา จากทางด้านนั้น
Want to know what happened.
นี่ผมจะแย่งเทปมาก็ไม่ให้นะ
Why? This
เนี่ยพยายามหยิบเทปมามันไม่ให้เราหยิบเลย
is your answer.
โอเคคำ ตอบของเรามา
I call it the hour of joy.
ให้เราดูวิดีโอชั่วโมงแห่งความสุข เกมหรรษา มาครับ เขาก็เปิดเทปให้เราดูผมโดดลงมาเลยนะ ผมขอลองหน่อยว่าถ้าผมมาตรงนี้คือจบได้เลยไหม ไม่ได้วะ โอเค ทำอะไรดีอะ ระหว่างนี้ก็รอมันเหรอ รอเนื้อเรื่องดำเนินไป <laughs> กะจะกดฟัง Catnap เล่นมันก็ไม่ลองด้วย ดูวิดีโอเล่นแล้วกันกับทุกคน ตรงนี้คือตัวอะไรทุกคนรู้ป่ะ บันโซใช่ไหมใช่บันโซป่ะ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นคุณครูนะ คุณครูดีไลท์ของเรามีตั้งหลายตัวเนี่ย เข้าไปลุมกระตืบ ส่วนตรงนี้อาจจะเป็น kissy missy นะ พอ huggy wuggy น่าจะตอนต้นคลิปแล้วไงตอนแรกตัวแรก อันนี้บ็อกซี่บู แต่ผมสยองฉากนี้นะที่แบบเห็นคนนอนแบบเยอะมากอ่ะอันนั้นน่าจะหนึ่งใน smiling clitters นะฮะไอตัวแพนด้าปะ เหมือนจะใช่เลย เนี่ยตรงนี้แบบศพคนเยอะมากเขาใส่แบบเยอะจริงๆอ่ะ สยองจัดๆสยองจนผมต้องหันไปมองข้างหลังว่ามีอะไรพิเศษหรือเปล่า เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนพอวิดีโอนี้จบ kissy missy มันจะโผล่ออกมานี่หว่าเดี๋ยวผมไปดูตรงจุดที่มันเกิดดีกว่า เพราะอยู่ดีๆมันก็โผล่ออกมานะฮะในประตูนี้นะ ผมขอดูนิดนึงว่ามันเกิดตรงไหน
I remember hearing every moan
Poppy ยังคงคุยกับเราอยู่ Poppy เธอรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าฉัน
so
จบเกมเธอแบบ10 กว่านาที
agonizingly long. They tried to hide,
<laughs> Poppy บอกไม่รู้
to run, anything to stay alive.
เดี๋ยวขอดูหน่อยเพิ่งเห็นไอ้ตรงปากท่อ
I remember their cries.
ด้านบนมันขาดด้วย
What's going on?
นี่นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า kissy missy เกิดยังไง
Why is this happening?
ค่อยๆเดินออกมาจากมุมมืดหรือเปล่า
What are those things?
ถ้าเป็นแบบค่อยๆเดินออกมานี่เท่เลยนะแต่ปรากฏว่า warp มา
Senseless slaughter,
เวฟ
that's all it really was.
ถ้า warp มานี่แฮเลย
Killed everyone. The guilty, the innocent, didn't matter.
แต่ว่าสถานการณ์ที่นี่ก็ถือว่าโหดจริงๆ นะฆ่าทุกคน
All that death
เนื้อเรื่องเขาแอบโหดใช้ได้เลยนะ
fix anything. And then,
ฆ่าทุกคนแบบไม่ เหลือ
once it was all over, they dragged those corpses down below where they'd never be found.
และโดยเฉพาะไอ้ตรงส่วนที่แบบลากศพลงไปกินโอ้โหสยองจัด
And they ate the bodies
เนี่ยเปิดละ
to see
เฮ้ย อยู่ดีๆโผล่มาจริงด้วยชิบเป่งแล้วแกคือวิญญาณเหรอ kissy missy
For everything.
ฉันตกใจหมดเลย นี่จับ มันน่ารักเนอะมันแบบอุ้มไปอุ้มมาจะลองยืนขวางอ้าวเดินผ่านไปเลย ฉันตัวเล็กเหรอ ดูมุมนี้มั่งนี่ปล่อยให้ Poppy กระโดดออกไปนะฮะ
Soon as we reach the bottom, we'll send the lift back up.
ถ้าถึงพื้นแล้วเดี๋ยวจะ รีบส่งลิฟต์กลับขึ้นมารับนะ
Just hold tight, okay?
รอก่อนนะโอเคไหม คิสซี่มิสซี่
After you.
โอเคครับผมนี่ฮะเดี๋ยว kissy missy ก็จะไปเปิดสวิตช์เพราะฉะนั้นเราเข้ามารออยู่ในลิฟต์เลยนะครับ นี่นะ เนี่ยมองเราเข้าลิฟต์เสร็จปุ๊บก็จะจบเกมได้เลย
All right.
อย่างไว
Once we hit the ground, we need to be cautious.
นี่จบละก
There's something...
ี่นาทีเนี่ยน่าจะประมาณ17นาทีกว่าๆผมมีเดินเล่นนิดนึง
Doing?
แต่เนี่ยครับทุกคนฉากสุดท้ายที่แบบ kissy missy กรีดร้องอ่ะโคตรน่าสงสารเลยนะ ผมว่าต้องโดน Prototype จับตัวไปแน่เลยว่ะ
Come on, come on, go faster!
แล้ว Poppy ดูรัก kissy missy มากเลยนะนี่ฮะเรารีบกลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัดจบนะ สวยงามจบลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยอยู่ที่17นาที27วินาทีนะครับไงครับสำหรับการจบ Poppy Playtime Chapter ที่ 3 แบบเร็วที่สุดในจักรวาลไม่มีใครเร็วกว่านี้ละผมบอกเลย <laughs> มันคือการจบแบบใช้บั๊กนะฮะแล้วก็ใช้ glitch ในการทะลุคือแบบเหมือนเราข้ามโซนอะข้ามแบบไปโหลดตรงนั้นข้ามไปโหลดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะทำให้เราสามารถจบเกมได้อย่างรวดเร็วแบบนี้นะฮะคือผมก็ไปเห็นเขาทำมาแล้วทีนี้เฮ้ยมันทำได้จริงๆหรอวะผมก็เลยมาลองให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าเอ้ยมันทำได้จริงๆด้วยว่ะสำหรับคนที่อยากจะลองไปจบแบบนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะฮะผมทำให้ดูแล้วนะฮะลองเปิดไปทำไปนะมันทำไม่ยากนะครับแต่ว่าอาจจะยากตอนที่ขี่ถังเลยนะอันนั้นต้องฝึกนิดนึงเพราะว่ามันต้องเล็งจังหวะดีๆเอาละฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นแบบตัวเต็มแบบเต็มๆอ่ะแบบผ่านทุกจุดแบบเร็วที่สุดก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะฮะเผื่ออาจจะเล่นนะแบบจบเร็วที่สุดแบบไม่ใช้บั๊กไม่โกงนะฮะเอาละฮะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กันด้วย แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราเจอที่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน
ท่านพโตไทยท่านพระเจ้าของผมท่านมาโปรดผมแล้วใช่ไหม ในที่สุด ผมก็ได้ เป็นส่วนหนึ่งกับท่านแล้ว